ตรงนี้ก็จะเป็น ทาง ด้านหลังที่ดินนะครับ ก็ เนี่ยครับที่ดินก็จะอยู่ด้านนี้ เนี่ยครับเป็นอุโมงค์ เป็นลักษณะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย แล้วเชือกนี่คือเรากั้น แนวเขตเอาไว้นะครับ เป็นบรรยากาศภายในที่นะครับจะมี ป่าไผ่ประมาณ1ไร่ เราสามารถตัด ไม้ไผ่เนี่ยเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ผมก็เดินเข้ามาในที่ตาม แนวที่กั้น ก็เลาะแนวเขตมา ด้านนี้เดินเราตรงไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราก็จะออกถนนลาดยาง เพราะว่า ด้านหลังก็จะเป็นถนนคอนกรีตถนนลูกรัง นะครับ ไล่มา ไล่แนวเขตมาเรื่อยๆ นี่ในที่ของเรานี่นะครับ มีป่าไผ่ แล้วก็จะมีต้นนี้ ต้นยางนาใหญ่มากเหมือนกัน สูง มากเลยนะครับ อยู่ในที่ มีหลายต้นเลยครับ ในที่แปลงนี้ ออกมาถนนลาดยาง อันนี้ก็คือ ด้านหน้าของแปลงนะครับ ด้านหน้าของแปลง จากนี้ไป150กว่าเมตร นะฮะ ในที่ของเรา ก็จะเป็นไผ่ แล้วก็มีต้นไม้ อยู่ในที่ แปลงก็จะมีต้นไม้ ใหญ่ มีหลายต้นเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มเคลียร์ พื้นที่ให้มันโล่ง ดูต้นนี้ ต้นอะไรครับเนี่ย ต้นมะพร้าว เดินมาจากจุดนั้น150กว่าเมตรนะครับ อันนี้ก็คือมุมที่ดิน ก็จะมีต้นมะพร้าวอยู่นะครับ มีต้นมะพร้าว มุมที่ดิน นี่นะครับ นี่ครับเราก็จะมา เดินมาถึงด้านข้างตรงนี้ มีประปา อยู่ข้างที่นะครับ ในแปลงก็จะมีก๊อกน้ำด้วยนะครับก๊อกเดิม แล้วก็มีเสาไฟ อยู่กับมุมที่ดินนะครับ พอเข้ามา ก็จะเป็นถนนด้านข้างตรงนี้ ต้นยางนา อันนี้เราเริ่มถางแล้วนะครับ เริ่มถางข้างในแล้ว อันนี้คือหมุด นะครับ หมุดแล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน หลังที่ที่ผมเดินมาตั้งตอนแรกนะครับ ถนนนี้ก็จะขนาน กับถนนลาดยางข้างหน้านะครับ ครับ นี่คือแปลงบ้านโนนตำบลดงบังอำเภอประจันตคามนะครับจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจชมที่ก็ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ตามคลิปเลย ขอบคุณมากครับ